สำหรับรีวิวนะคะ คือรับฟรีเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปใน ร้านค้าของเรานะคะ แล้วก็เข้าไปที่ TikTok Shop นะคะ ตรงนี้นะคะ ไปที่เพิ่มสินค้าของตัวแทนนะตรงนี้นะคะ นี่นะคะจะมีสินค้าตัวอย่างฟรีนะคะ เราคลิกเข้าไปเลยนะ นี่นะคะ ที่เขาเขียนว่าตัวอย่างฟรีนี่คือเราเรารับมารีวิวแล้วก็ แปะลิงก์สินค้าของเขานะคะ อันนี้เราจะเอา สินค้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เลื่อนมานะนี่นะคะ ครีมทาเท้าตรงนี้นะคะ เรา เราจะรับสินค้าตัวนี้มานะคะ เพื่อมารีวิวนะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ เป็นสินค้าฟรีนะคะ อ่านี่นะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ร้องขอนะคะ ขอตัวอย่างสินค้าฟรีนะคะ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขว่าเขาเขามีเงื่อนไขอะไรนะคะ นี่นะคะ พอเราใส่ที่อยู่ในการจะส่งไปแล้วนะคะ เราก็คลิกตรงติ๊กตรงนี้นะคะ หากดำเนินการต่อถือว่าท่านยอมรับ ภายใน สิบเจ็ด วัน คือสินค้าจะส่งอันนี้เป็นสินค้าจากต่างประเทศนะคะจะส่งมาให้เรารีวิวนะคะ ซึ่งเงื่อนไขก็คือคุณต้องโพสต์วิดีโอหรือไลฟ์ที่มีลิงก์ไป สินค้าลิงก์ไปยังสินค้าในวิดีโอไลฟ์ของคุณอย่างน้อย สิบ นาที ไม่เช่นนั้นโอกาสที่คุณจะได้รับตัวอย่างฟรีในอนาคตจะลดลง หมายถึงว่ายังไง คือเรามารีวิวแล้วก็แปะแปะลิงก์ของเขานะคะ อ่า แล้วก็กดส่งนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณที่ขอตัวอย่างคู่ค้าจะตอบกลับภายในสามวันนะคะ นี่นะคะ คือเราจะได้ค่าคอม ถ้าเกิดว่ามีการสั่งซื้อผ่านลิงก์เรานะ ยี่สิบเก้าบาทจุดแปดห้า ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ตรงนี้นะคะ เราเอาสินค้าตัวนี้มารีวิวนะคะ แล้วก็แปะลิงก์เข้าไปนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินออนไลน์นะคะ แบบง่ายๆนะคะ คือเราขอสินค้าจาก ที่เขาให้มารีวิว แล้วก็มารีวิว แล้วก็แปะลิงก์ลงไปนะคะ เราก็จะได้ใช้สินค้าด้วย แล้วก็ถ้ามีใครสั่งของเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาแนะนำการเอาสินค้ามารีวิวจาก TikTok Shop นะคะ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรารอสินค้ามานะคะ โอเคนะ คลิปนี้ก็หากมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ